1,699,000 บาทครับผมนี่แบบสั่นเลยครับผมบอกว่าซื้อเงินสด
สวัสดีครับพี่ตาครับผม
สวัสดีครับผมอันนี้ CX-8 ครับ
ซื้อเงินสดด้วย
ใช่ครับ 1,699,000 บาทครับผมนี่แบบสั่นเลยครับผมบอกว่าซื้อเงินสด
คือสั่นจริงไม่ได้สั่นที่เขาซื้อเงินสดนะครับสั่นกล้อง
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนคนสวยประจำโชว์รูม Mazda กันทรลักษ์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีส่งมอบรถนะคะ ของที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้มาลัยกรที่จะมอบให้ลูกค้านะคะ แล้วก็วันนี้เรามีของพิเศษให้ลูกค้านะคะ เรามีหมอนนี่เลยค่ะน่ารักน่ารักนะคะ
ให้
ให้ลูกค้า2ใบเลยนะคะ สีใหม่ของปี 2022 นะคะ สี Platinum Quartz นะคะ Mazda CX-8 นะคะ ก็หรูหราพรีเมียมอย่างที่พี่แอนบอกนะคะน้องต้อม
คอนโซลตรงกลางพี่แอนคอนโซลตรงกลางหรูหรา
ค่ะ หรูหราสวยงาม
สไตล์มาด้าเนาะพรีเมียมมากเดี๋ยวเราไปชมตอนที่ลูกค้ามารับรถเลยแล้วกันครับพี่แอน
ได้เลยค่ะน้องต้อมคะตอนนี้ลูกค้าก็มาถึงที่โชว์รูมเราแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทางผู้จัดการขายแล้วก็ที่ปรึกษาการขายน้องมิมี่นะคะกำลังดูแลลูกค้าอยู่นะคะ นี่เลยค่ะน้องต้อมกาแฟสดให้ลูกค้านะคัดสรรขนมนะคะที่อร่อยแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ให้กับลูกค้า เบอร์คุณศรีสุดาเป็นเบอร์อะไรคะ 085 085 ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าของรถแล้วนะคะ เป็นคุณศรีสุดานะคะ อยากจะขออนุญาตสอบถามคุณศรีสุดานะคะ ว่าทำไมถึงเลือกมาซื้อรถที่โชว์รูม Mazda กันทรลักษ์คะ
คือเราอยู่ขุนหาญมันใกล้ค่ะ ก็เลยว่ามันก็สะดวกดีในการติดต่อมีปัญหาอะไรเราจะได้ติดต่อง่าย ดูรถมานานพอสมควรแล้วนะคะ พอดีเห็นรุ่นนี้โฆษณาออกมาก็เลยสนใจก็เลยแวะมาดูก็ถูกใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ ให้ความสนใจดีมากเลย ติดต่อทางโทรศัพท์ทางอะไรตลอดมีอะไรแจ้งข่าวตลอดเราก็อุ่นใจตรงนี้
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณที่ได้ดูแลนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ สวยมากเลย
ส่งมอบรถให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา
น้องต้อมสำหรับวันนี้นะคะ New Mazda CX-8
สวยงามมาก
สวยมาก
เซลยังอยากได้เลย
ลูกค้าก็น่ารัก
สำหรับใครที่สนใจรถใหม่นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Line แอดหรือว่าโทรศัพท์มาได้ที่ 045-661116 นะครับสำหรับ EP หน้านะครับเราจะส่งมอบรถรุ่นไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมสำหรับ
ค่ะ
EP นี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย